สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
พบกับประธานฮ่างนะครับประธานฮ่าง Channel ครับมื้อนี้ว่างเว้นจากภารกิจนะครับเพจเวียแข่งงานเห็นมะม่วงแล้วขึ้นอยากโอ้ถ่ายมะม่วง กินอ่างสู่พี่น้องเบิ่งก่อนนะให้เพื่อคนอยากนำลายไหล มื้อนี้ว่าสิไปถ่าย คลิป MV เพลงให้ต้นฮักพรหมพระจันทร์นะครับ แต่ว่าในระหว่างที่รอนี่ก็บ่อยากให้เสียเวลานะครับกินมะม่วงกัน เดี๋ยวผมมะม่วงก็เป็นมะม่วง3ฤดูครับ ก็เป็นเจียวบ้านๆนี่แหละครับทีมงานบริการเดี๋ยวพวกนี้ให้ได้กินลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได ได้เบิ่ง กินหมูดู
โอ้โห ข้างแล้วท่านประธานนะ
สู่ก็ให้กูสีแตกนะแม่พวกนี้ก็เลย โอ้กินหมูนู้เป็นไงเนี่ย ข้าวหอมเนาะ
ได้การ
ซื้อหอมมาใส่นะ อ่ะหัวหอมไหม ข้าวนั้นพี่น้อง
หอมแดงหอมแดง ครับครับครับ
ขาดหัวหอมเนาะเดี๋ยวให้บริการไปซื้อหัวหอมเดี๋ยวครับ เนี่ย กินเล่นๆไปสั้นเด้บ่ได้แย่งอาชีพอัน เพิ่นเด้อ <laughs> กินเล่นๆไปอันนี้ กรอบเนาะ หอมนานมาฮะหอม นักร้องก็นานมาขนาดเล่นโตขนาดนี้ เบ่าต้นฮักผมมาจันเนี่ยเพลงเพิ่นเพลงอย่างก็กำลังม่วนๆฮะ ตำรวจจับมาฮับแหน่ซั่น เจ้าเพลงมีสังแต่ว่าฟังเบิ่งก็ม่วนอยู่นะ แกเป็นคนตลกนะเบ่านุ่ง เบ่าต้นซื้อเพิ่นน่ะ คนแถวบ้านเอิ้นเบ่านุ่งเป็นหลานนี่แหละหลานชาย โอ้ยกูไปซื้อหอมของเนาะเข้าใจแล้ว
หากยากฮอด เบิดป้า
จุงจ้วง
โอ้เสียงแจ๊บๆฮะเนาะ
จุงจ้วงครับจุงจ้วง
นี่แหละครับอีสานเพิ่นบ่ค่อยถือ
เข้ามาเตะ
แต่คำอยู่แถวภาคกลางนี่ได้ยินเสียงแจ๊บๆแล้วเพิ่น เบาให้นะครับเวลากิน เจ้าเยอะเนาะ
ครับครับ
มา แจ๊บเลยเนี่ย ขาดหอมกินอยู่แคมทางครับรถเล่นวุ่นวันอยู่นี่ บ่ได้ไปกินนั่นอยู่ห้องไทยทุ่งนาคือเพิ่นมื้อนี้มันฮ้อนอากาศมันฮ้อน
โอ้ยผมฟัง
เข้าแล้วครับ
หอม หอม
กัดเลยเนาะ
ลองดูเป็นยังไง ได้มาแล้วหัวหอมเขาเอื้นหอมยังไง หอมแขกบ่หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงบ่
แม่น
หอมแก้ม
ก็คือหอมแก้มเนาะ
หอมแก้มนี่หอมจังได๋ บ่ได้
เจ้าน้อยยังสิไปแต่งตัวครับไปถ่ายคลิป
หอมแก้มหอมจังได หอมหอมแก้มหอมจังไดหอมหอมประธานเบิ่งนะ
มันสิแสบแก้มกันแล้ว อ๋อจะกินงอนบ่เนี่ยหอม
ของง่ายนะ
กำลังมันนะกรุบกรับกรุบกรับ กำลังกรอบ เก็บมาจากต้นเมื่อเช้านี่ครับ คำนี้ หอม กัดหอมน้ำบ่
เบย ได้การอร่อย
หวานเนาะ หอมมันนี่หวานเลย ขึ้นดังมาก เห็นเขากินคือแซ่บแล้ว บัดเจ้าของกินคือจนแซ่บดัง ญาติกันกินมันแซ่บครับ บ้า โอ้ท้องกำลังว่างนี่เนาะ
อือหือ
กำลังแสบท้อง มันหิวข้าวนะมั้ง กับเปียงใหญ่จากบาทนึง กับปอกปอกมัน สิกรุบกับกรุบกับ คือจังกันพี่จ่ากินอยู่บ่นอน
จุดขึ้นว่าสมอง
เบิดระบหอมหอมนี่ เขากินคือแซ่บแล้วเจ้าของกินคือขึ้นดัง
ขึ้นว่าสมอง
ว่างเว้นครับเนี่ยยามว่างเว้นก็ถ่าย ลงไป ก้อนใหญ่ๆมึงดู
อ๋อครับใส่ครับ
เนาะจะเสียบเลยเนาะ
พอ
อร่อยนะเพื่อเห็นน้ำจิ้มมาครับขนาด
คักครับคัก
เสียงรถดัง หลายคนกินมันแซ่บผมญาติกันกินส้ม เบาต้นจังหวัดใส่เนาะเบาต้นหัก
ว้าวแกนี้
แซ่บพี่น้อง ได้การบริเวณเอาได้การจะบาทเนาะ
ได้การเอาจากบาทนะ
ตากล้องตากล้องต้องวะตากล้องตากล้อง
คักไปเลยเนาะ นี่ซอยหอมซอยลง ม่วง สามหน่วยนี่หายวับไปกับตาเลย จะเสียบบ่เสียบ
เอามาใส่ ลักมา
ครับก็ฝากติดตามทางเพจนำด้วยครับเด้อเพจประธาน บ้านเบือกครับประธานบ้านเบือก โอ้คักอีหลี เว้าหลายยาห่างกิน ครับ เหงื่อฟดแล้วบัดนี้ ครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องเด้อที่ติดตามมาเลยบ่ว่าติดตามมาแต่ทาง TikTok หรือจากหมู่พวกใน Facebook ก็ได้ที่เข้ามาเบิ่งนี่นะครับเว้าจาภาษาญ้อครับญ้อนครพนม บางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังบ่ออก แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่แถวอุดร เพิ่นก็ว่าโอ้สำเนียงบ้านเจ้านี่ม่วนเนาะว่าซั่นสำเนียงญ้อเนี่ย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้ใดที่คอมเมนต์ที่ส่งมาก็ได้ วันนี้ก็ สิได้ลาตัวเนาะมันเบิดเลยเด้อซะ เฮ็ดแต่ได้ซะ ผมก็ ในนามประธานฮ่างครับ กราบขอลาสำนี้ด้วยครับเด้อ บ๊ายบายครับผม